สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม กับดิฉันอัญชันทรงพุทธ ไปจับตาสภาพอากาศกันก่อนค่ะ มวลอากาศกำลังเย็นกำลังแรงจากจีนแผ่ลงสู่ทางตอนใต้ ส่งผลให้อุณหภูมิในไต้หวันลดลงอย่างต่อเนื่อง คาดว่าช่วงที่หนาวเย็นที่สุดจะเป็นช่วงเช้าวันอาทิตย์นี้ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่าพื้นราบอุณหภูมิต่ำสุดอาจแตะ เจ็ดถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
มวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีนเริ่มแผ่ลงใต้ตั้งแต่วันศุกร์ ทำให้อากาศในหลายพื้นที่เย็นลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงกลางคืน ในวันศุกร์ถึงวันเสาร์จะมีฝนตกเล็กน้อยในบางพื้นที่ อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่วันเสาร์ปริมาณความชื้นจะลดลง และอากาศจะหนาวเย็นอย่างชัดเจน โดยอุณหภูมิที่หนาวที่สุดคาดว่าจะอยู่ในช่วงเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ อุณหภูมิที่พื้นราบจะลดลงเหลือประมาณ เจ็ดถึงสิบเอ็ด องศา และบางพื้นที่อาจต่ำกว่านี้
温度是一路逐渐的下降哦。到了礼拜天的清晨，呃，北部在台北这个区域，可能甚至会出现十一度左右的低温哦。
呃，目前的预报趋势来看的话，要有降雪机会哦，其实是在今天到明天的清晨。
นักวิเคราะห์สภาพอากาศระบุว่าสุดสัปดาห์นี้ทั่วไต้หวันจะยังคงได้รับผลกระทบจากมวลอากาศเย็นกำลังแรง ความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างกลางวันและกลางคืนจะชัดเจนมากขึ้น นอกจากนี้อากาศแห้งเย็นที่เข้ามาจะทำให้อัตราการเกิดฝนในพื้นที่ต่างๆลดลง อดีตผู้อำนวยการกรมอุตุนิยมวิทยาได้โพสต์เตือนผ่านเฟซบุ๊กว่า ความกดอากาศต่ำบริเวณตอนใต้ของทะเลจีนใต้อาจทำให้ไต้หวันเผชิญกับภัยหนาว โดยเฉพาะภาคกลางและภาคใต้ ความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่รุนแรงกว่าอาจส่งผลต่อสุขภาพได้มากกว่าภาคเหนือ
คุณผู้ชมคะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะเป็นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ ธนาคารทรัพยากรบุคคลทำการสำรวจแนวโน้มการปรับขึ้นเงินเดือนและรับสมัครพนักงานใหม่ของภาคธุรกิจไต้หวันพบว่าเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีท่าทีจะปรับขึ้นเงินเดือนและกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการรับพนักงานใหม่ในไตรมาสแรกของปีหน้า จากผลการสำรวจของธนาคารทรัพยากรบุคคลพบว่าปีหน้าผู้ประกอบการธุรกิจ ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีความประสงค์จะปรับขึ้นเงินเดือนพนักงาน ทำสถิติสูงที่สุดในรอบ สาม ปี และเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราการปรับขึ้นเงินเดือนเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บุคลากรด้านเทคโนโลยี การผลิตอาหารและเครื่องดื่ม ที่พักแรม การบริการและอสังหาริมทรัพย์ จะเป็นที่ต้องการของภาคธุรกิจที่น่าจับตาคืออานิสงส์จากฤดูแห่งการบริโภคและจับจ่ายในช่วงปลายปี ส่งผลให้ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนำร่องปรับขึ้นเงินเดือนให้พนักงานก่อน ทั้งนี้เพื่อรองรับแผนการขยายธุรกิจและดึงดูดบุคลากร ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ กลุ่ม เอ็น จี โอ ออกมาแสดงความห่วงใยกลุ่มเปราะบางรวมถึงผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะเจ้าชายนิทราหรือผู้ป่วยที่อยู่ในสภาพผัก ปีนี้ได้เตรียมเพิ่มค่าอาหารและอั่งเปา หนึ่งหมื่นสามพัน ชุดโดยจะมอบให้เจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์นำไปแจกให้ถึงมือผู้เปราะบาง เพื่อให้พวกเขาได้รับความอบอุ่นจากสังคม
แอนนี่ ศิลปินชาวรัสเซียที่อาศัยอยู่ในไต้หวันมา สิบสาม ปี เธอเป็นเชฟระดับ ซี คลาส และได้รับเชิญจากองค์กร เอ็น จี โอ ให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ เพื่อรณรงค์ให้ความสนใจกับกลุ่มเปราะบาง เช่นผู้ป่วยที่อยู่ในสภาพผัก
这就是应该的，每个人都要这样子。
มูลนิธิสร้างโลกร่วมกับมูลนิธิอื่นๆ มีเป้าหมายระดมทุนจัดชุดอาหารปีใหม่และอั่งเปาจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน ชุดในปีนี้ เนื่องจากผลกระทบของการระบาดโควิด สิบเก้า กิจกรรมกินอาหารร่วมกันคืนก่อนตรุษจีนสำหรับผู้ยากไร้ ที่เคยจัดโต๊ะถึง สองหมื่น โต๊ะ ได้หยุดไป สี่ ปีแล้ว และเปลี่ยนมาเป็นการส่งชุดอาหารปีใหม่ให้
企业都会觉得，呃，景气复苏啊，哎，应该大家会去 take care 社福团，哎，可是可能你这么想，我这么想，哎，可能大家就退了一点，退了一点，所以导致这样子的善款有一些受到影响。
มูลนิธิสร้างโลกเน้นย้ำว่าแม้เศรษฐกิจหลังโควิดจะฟื้นตัวแต่เงินทุนที่ต้องการยังขาดอยู่ครึ่งหนึ่ง หวังว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ผู้ด้อยโอกาสจะได้รับความอบอุ่นจากสังคม พร้อมทั้งเชิญชวนทุกภาคส่วนร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางต่อไป
สำนักงานอัยการเขตไทเปฟ้องนายเคอเหวินเจ๋ออดีตผู้ว่าการกรุงไทเปคดีรับเงินสินบนโครงการจิงหวาเฉิงหรือคอแปซิฟิกซิตี้เมื่อเช้าตรู่ของวันนี้ศาลไทเปมีคำสั่งอนุญาตให้นายเคอประกันตัวได้ในวงเงิน สามสิบ ล้านนายเซินชิงจิงประธานคอแปซิฟิกกรุ๊ปและนางอิงเฉียวเวยสมาชิกสภาเทศบาลกรุงไทเปรวมถึงคนอื่นๆที่พัวพันคดีล้วนอนุญาตให้ประกันตัวได้แต่ห้ามเดินทางออกนอกประเทศ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาสำนักงานอัยการเขตไทเปสรุปสำนวนคดีรับเงินสินบนโครงการจิงหวาเฉิงหรือคอแปซิฟิกซิตี้และคดียักยอกเงินบริจาคพรรคประชาชนไต้หวันสั่งฟ้องนายเคอเหวินเจ๋ออดีตผู้ว่าการกรุงไทเปพร้อมขอให้ศาลลงโทษจำคุก ยี่สิบแปด ปี หก เดือนอย่างไรก็ตามหลังผ่านการพิจารณาเป็นเวลา ห้า ชั่วโมงศาลไทเปมีคำสั่งอนุญาตให้นายเคอประกันตัวในวงเงิน สามสิบ ล้านแต่ห้ามเดินทางออกนอกประเทศและจำกัดสถานที่พำนักนอกจากนี้ศาลยังอนุญาตให้นายเซินชิงจิงประธานคอแปซิฟิกกรุ๊ปประกันตัวในวงเงิน สี่สิบ ล้านนางอิงเฉียวเวยสมาชิกสภาเทศบาลกรุงไทเป สิบห้า ล้านนายหลี่เหวินจงอดีตเลขาธิการสำนักงานนายเคอ สิบ ล้านและนายเผิงเจิ้นเซินอดีตรองผู้ว่าการไทเป ห้า ล้านแต่ห้ามเดินทางออกนอกประเทศและจำกัดสถานที่พำนักเช่นกัน คุณผู้ชมคะเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเกิดแผ่นดินไหวที่จังหวัดอาเจะบนเกาะสุมาตราของประเทศ Indonesia ส่งผลให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิถล่ม สิบสี่ ประเทศที่อยู่รายรอบเนื่องจากในขณะนั้นเป็นช่วงวันหยุดเทศกาลคริสต์มาสที่ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาพำนักอยู่ตามรีสอร์ทและโรงแรมชายหาดส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากมาย ยี่สิบ ปีต่อมาหลายประเทศมีการจัดกิจกรรมและไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตในครั้งนั้น
วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด เก้าจุดหนึ่ง นอกชายฝั่งเกาะสุมาตรา ประเทศ Indonesia ซึ่งนำไปสู่สึนามิครั้งใหญ่ในเอเชียใต้ ส่งผลให้ประเทศรอบข้าง มีผู้เสียชีวิตประมาณ สองแสนสามหมื่น คน หลายประเทศได้จัดพิธีรำลึกในวันครบรอบ ยี่สิบ ปีของเหตุการณ์นี้ เพื่อไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต Indonesia ซึ่งเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน ที่จังหวัดอาเจะมีพิธีรำลึกที่สุสานซึ่งฝังผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คน ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตประมาณ แปดพัน คน โดยครึ่งหนึ่งเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ ครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้รวมตัวกันที่สวนอนุสรณ์สึนามิบ้านน้ำเค็มจังหวัดพังงา เพื่อวางดอกไม้และไว้อาลัย
รู้สึกยังไงบ้างในวันครบรอบ
รู้สึกใจหายค่ะ ยี่สิบ ปีแล้ว เช้ามาตื่นหาบข้าวก็คิดถึงเขา
ที่จังหวัดพังงา โรงแรมริมทะเลได้จัดฉายสารคดีเกี่ยวกับสึนามิ รวมถึงมีพิธีร่วมจุดเทียนรำลึกจากทางการ และกิจกรรมของกลุ่มประชาชน โดยจัดขึ้นที่สถานที่ต่างๆ ในศรีลังกามีผู้เสียชีวิตกว่า สามหมื่นห้าพัน คน ครอบครัวของผู้เสียชีวิตโดยสารรถไฟที่ได้รับการซ่อมแซมไปยังจุดเกิดเหตุ เพื่อไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต หนึ่งหมื่น คนที่เสียชีวิตจากเหตุรถไฟตกรางเพราะสึนามิ นอกจากประเทศเหล่านี้แล้วยังมีประเทศอื่นๆ เช่นโซมาเลียและมัลดีฟส์ ที่มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคน แม้เวลาจะผ่านไป ยี่สิบ ปี แต่ภัยพิบัติครั้งประวัติศาสตร์นี้ยังคงเป็นบาดแผลที่ไม่อาจลบเลือนสำหรับผู้รอดชีวิตและครอบครัวของผู้เสียชีวิต
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ